สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantast Star Saga นะครับ วันนี้ผมก็จะลองทำรายการใหม่ๆดูนะ ที่ผ่านมาเนี่ยผมเอาแต่รีวิวตัวละครเนี่ยจนลืมคิดไปเลยว่า เอ้ยเราไม่เคยแนะนำ symbol มาเลยนี่หว่า เราก็เลย กำเนิดรายการนี้ขึ้นมานะ ก็คือการแนะนำ symbol ที่ควรจะมีนะครับ symbol ที่ควรจะมีเลยแหละ ก็ ไปดูกันว่ามีใบอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลย ใบแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ย ก็จะเป็นใบพื้นฐานนะ ก็คือ หน้าร้อนของลูกพี่นะ หรือแจสปาชุดว่ายน้ำนั่นแหละ เป็น symbol 6 ดาวที่จะมีในกิจกรรม summer ปีแรกเลย โดยใบนี้เนี่ยมันจะทำงานต่อเมื่อเริ่ม turn มาเนี่ย คุณจะได้แต้มเกรดสลับมา 1 แต้มนะครับ ใบนี้เนี่ยถ้าบทเต็ม 10 แล้วเนี่ย มันจะทำงาน 2 ครั้ง ก็คือ 1 turn ก็เพิ่ม 1 จุด แล้วพออีก turn หนึ่งก็จะเพิ่มอีกจุดหนึ่งก็เป็น 2 จุดนะครับ โดยใบนี้เนี่ย ได้จากการกาชาเท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่เล่นสายฟรีหรือว่าไม่ได้กดสุ่ม หรือกดสุ่มไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ มันมีใบที่ทดแทนกันได้นะครับ หลังจากจบเกมไปแล้วนะ ก็คือจบ EP ที่1นะครับ ส่งคำอธิษฐานไปถึงดวงดาวเนี่ย ก็เป็นใบที่สามารถทดแทนแจสปาชุดว่ายน้ำได้นะ ก็เพราะว่าใบนี้มันก็เพิ่มแต้มเก็บสลับทีมเหมือนกัน 1 แต้มนะครับ แต่ถ้าบทเต็ม 10 แล้วจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งปาร์ตี้ 5% ซึ่งเป็นใบที่ผมว่าทดแทนกันได้นะครับ แต่ผมก็ยังแนะนำแจสปาชุดว่ายน้ำอยู่ดี เพราะมันดีกว่านะครับ ใบหันหลังช่วยกันสู้เนี่ย เริ่ม turn มาจะทำให้ผู้สวมใส่ได้รับ buff Over Business นะครับ ก็คือเอาง่ายๆจะทำให้คุณไม่แพ้ธาตุที่คุณแพ้ทางนะครับ ใบเนี้ยมันจะเหมาะกับตอนลง Arena SP นะครับ อย่างเช่นว่าผมแข่ง Arena ธาตุไฟเงี้ย ก็สวมให้ตัวละครธาตุไฟใช่ไหม แต่เวลาเราสุ่มเจอคู่แข่งใน Arena เนี่ย บางทีก็จะเจอธาตุน้ำเงี้ย เราก็จะ ไม่โดนตีแรงจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเราจะไม่โดน damage เรื่องแพ้ธาตุนะครับ ใบนี้ค่อนข้างมีประโยชน์ในช่วงนั้นนะ ของขวัญตอบแทนบุญคุณของโปโปน่าเนี่ย มันจะเป็นใบที่เริ่ม turn มา ผู้สวมใส่จะได้รับ buff เพิ่มแต้มธาตุอีก 125% ถ้าบวกเต็ม 10 นะ ถ้าบวกเต็ม 10 ก็จะ ทำงาน 2 ครั้งนะครับ ใบนี้เนี่ยเหมาะกับสวมใส่คนที่เราอยากให้ทำให้ตายคนนั้นน่ะได้ไวๆนะครับ หรือไม่ก็ให้ใช้ ทำให้ตายให้ได้เร็วยิ่งขึ้นใน turn หน้านะครับ และยิ่งถ้ามี STEX นะ สุดติ่งอ่ะก็คือมันจะเพิ่มเร็วได้มากยิ่งขึ้นนะครับ หน้าร้อนที่สดใสของ EO เนี่ย มันจะเป็นใบในกิจกรรมของหน้าร้อนนะ ก็คือ summer นั่นเองนะ กดสุ่มกาชาน่าจะเป็นปีที่ 2 นะครับ โดยใบนี้เมื่อเริ่ม turn มา มันจะเพิ่ม speed ให้กับผู้สวมใส่นะ 27% 1 turn นะครับ ถ้าบวกเต็ม 10 เนี่ย มันจะทำให้ระยะเวลา buff จาก 1 turn เป็น 2 turn แทน ถามว่ามีประโยชน์ใน arena ไหม มีประโยชน์มากครับ การเพิ่ม speed เนี่ย ไอ้ speed เนี่ยมันเป็นหัวข้อสำคัญในการแข่ง arena อยู่แล้วนะครับ เจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์เนี่ย มันจะเป็นใบที่เพิ่มพลังโจมตีให้ผู้สวมใส่นะครับ การเพิ่มพลังโจมตีของใบนี้เนี่ย มันจะทำงานต่อเมื่อผู้สวมใส่โจมตีอีกฝ่ายหนึ่งด้วยการใช้สลับทีม Attack นะครับ หรือ Reverse Slash นะ ก็พอทำแบบนั้นแล้วเนี่ย ใบนี้จะทำการเพิ่มพลังโจมตี 20%และทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยได้รับ buff heal เด้งอีก 15% ต่อพลังชีวิตนะครับ ถามว่าใบนี้มันดียังไง มันดีตอนที่สลับทีมไปแล้วเนี่ย เราอยากให้ตัวนั้นเนี่ยได้รับ buff พลังโจมตี 20%แล้วก็ยังได้เลือกเด้งอีกนะ ถือว่าเป็นใบที่มีประโยชน์มากๆใน arena นะครับ ชีวิตประจำวันของเหล่าพี่น้องเนี่ย ก็เป็นใบกาชานะครับ โดยใบนี้เนี่ยมันจะทำงานต่อเมื่อเริ่ม turn ไปแล้วเนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีให้ผู้สวมใส่ 15% แล้วก็เพิ่ม speed อีก 15% 1 turn นะครับ โดยใบนี้ถ้าบวกเต็ม 10 แล้วอ่ะ มันจะทำงาน 2 ครั้ง ใบนี้มันจะมีประโยชน์ในการที่สวมใส่ให้กับคนที่เราอยากจะให้ตัวนั้นโจมตีแรงๆ แล้วก็ออกตัวไวๆนะครับ ตัวตนที่แท้จริงของหัวหน้าหน่วยสุดแกร่งเนี่ย เป็น symbol อีเวนต์ collabo กับ Attack on Titan นะครับ โดยเป็น symbol 6 ดาวนะ ได้จากการสุ่มกาชาเท่านั้นนะครับ โดยใบนี้เนี่ยจะทำงานต่อเมื่อผู้สวมใส่ใบนี้ทำการโจมตีด้วย Reverse Slash นะครับ หรือการโจมตีด้วยสลับทีมโดนอีกฝ่ายหนึ่งนะ ถ้าทำแบบนั้นได้แล้วเนี่ย ผู้สวมใส่จะได้รับ buff โจมตีเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed อีก 15% 1 turn ถ้าบวกเต็ม 10 แล้วจะทำงาน 2 ครั้ง ซึ่งใบนี้เนี่ย ถ้าสุ่มไม่ได้ก็จะอดได้ไปเลยนะ เพราะในเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไม่ rerun เลย ตอนนี้ก็ยังไม่ rerun นะ ถึงแม้ว่าภายหลังเนี่ยมันจะมีใบที่ทดแทนกันได้ แล้วก็ดีกว่าด้วยนะครับ ซึ่งใบที่ทดแทนกันได้เนี่ยก็คือใบก่อตั้งหน่วย Stargate ทีมนะ ซึ่งใบนี้เนี่ยจะทำงานคล้ายๆกับตัวตนที่แท้จริงของหัวหน้าหน่วยสุดแกร่งเลย ก็คือ จะเพิ่มพลังให้ผู้สวมใส่เนี่ยโดยการให้ผู้สวมใส่ไปโจมตีสลับทีมก่อนหรือ Reverse Slash นะ พอทำแบบนั้นได้แล้วเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี 20% แล้วก็เพิ่ม speed อีก 20% 1 turn โดยใบนี้บวกเต็ม 10 แล้วจะทำงาน 2 ครั้ง และ ใบนี้เนี่ยเป็นกาชาปกตินะครับ ก็คือพอเพิ่ม rate มามันก็จะอยู่ในตู้เลยนะ คือหาง่ายกว่าด้วย แล้วก็ไม่ได้เป็นอีเวนต์ collabo อะไรนะครับ แต่ว่าใบนี้น่าจะมาช่วง เกมจบไปแล้วนะครับ จบ EP ที่ 1 ไปแล้วนะ พิธีครองราชย์ของจักรพรรดินีโรซาลินเนี่ย เป็นใบจากอีเวนต์การสถาปนาจักรพรรดินีคนใหม่นะครับ โดยเป็นอีเวนต์หลังจบเกม EP ที่ 1 ไปแล้วนะครับ ซึ่งใบนี้สามารถฟาร์มได้นะครับ ก็คือคุณจะได้มาเลย 1 ใบนะครับ แล้วก็แลกจากของในอีเวนต์อีก 50 ชิ้นนะครับ ก็คือคุณได้แน่ๆ 2 ใบนะครับ โดยใบนี้เนี่ย มันจะเป็นใบที่เพิ่มพลังให้ทั้งปาร์ตี้เลยนะ ก็คือ เริ่ม turn มาเนี่ย ทั้งปาร์ตี้จะได้รับพลังป้องกัน แล้วก็ speed เพิ่มขึ้นอีก 10% ใน turn นั้นนะครับ โดยบทเต็ม 10 แล้วเนี่ย ใบนี้จะทำงาน 2 ครั้ง นะครับ ถามว่าใบนี้มีประโยชน์ใน arena ยังไง มันจะมีประโยชน์ในทีมป้องกันครับ ทีมที่เน้นยื้อเป็นหลักนะ ส่วน ถามว่ามีประโยชน์ในรูปแบบอื่นไหม มันก็จะมีประโยชน์ในรูปแบบที่เราจะเน้นเกมไวนะครับ หรือพวก กลุ่มศึกกลุ่มอัศวินหรือ Guild War นะครับ ใบนี้สามารถใส่ในทีมป้องกันได้นะ เพราะมันจะได้รับค่าพลังป้องกันเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ความเร็วเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มาถึง 3 ใบสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำมากที่สุดเลยนะครับ ซึ่งเป็นใบที่ผมค่อนข้างชอบแล้วก็ใช้อยู่บ่อยๆนะครับ symbol นางฟ้าผู้ทรงเสน่ห์เนี่ยหรือแอสเทีย6ดาวเนี่ย เป็น symbol ที่ผมใช้บ่อยแล้วก็ทุก content เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า สรรพคุณของนางเนี่ยดีมากๆ ดียังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ถ้าสมมุติว่าผู้สวมใส่เนี่ยได้รับ buff เสริมอะไรก็ตามเนี่ย ใบนี้ก็จะเพิ่มระยะเวลา buff เสริมทุกอย่างเนี่ย ไปอีก1 turn นะครับ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอย่างเดียวนะสิ มันเพิ่มทั้งปาร์ตี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือถ้าได้รับ buff เสริมอะไรก็ตาม ทั้งปาร์ตี้ก็ได้รับ buff เสริมไปอีก1 turn นะ และยิ่งถ้าเรามี s T EX แล้วถ้าเราใช้ท่าไม้ตายของนางเนี่ย มันก็จะเพิ่มระยะเวลา buff ไปอีก1 turn buff ที่มีระยะเวลา buff นานเกิน2 turn เนี่ย มันก็จะเพิ่มไปอีก เป็น combo ที่ ยืดระยะเวลา buff เสริมไปอีก ยาวๆนะครับ นักฆ่ามืออาชีพหรือคิบักกี้6ดาวเนี่ย ก็เป็น symbol ที่ผมใช้บ่อยใน EP ที่ 1 นะ เนื่องจากว่า มันเป็นใบที่เริ่ม turn มาเนี่ย จะทำให้ผู้สวมใส่ได้รับ buff เสริมที่ว่า จะสามารถล้าง buff เสริมของอีกฝ่ายได้ ในการโจมตีธรรมดานะครับ ถามว่าการโจมตีธรรมดา1ตัวมันมีประโยชน์อะไร มันไม่มีประโยชน์หรอกถ้าเป็นแค่1ตัว แต่ถ้าโจมตีทุกตัวล่ะ มันก็จะล้าง buff ทุกตัวได้ยังไงเล่า ก็คือพูดง่ายๆเนี่ย ก็แค่หาผู้สวมใส่ที่โจมตีได้ทุกตัวที่เป็นการโจมตีธรรมดา ซึ่งผมจะแนะนำเป็นเอลวิงแล้วกันนะ เพราะว่าเอลวิงเนี่ยเป็นพระที่โจมตีได้ทุกตัวนะครับ เป็นพระแค่คนเดียวด้วยแหละ หรือจะใช้ STEX ก็ได้นะ แต่อันนั้นผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่านางเป็นสาย buff ส่วนเอลวิงเนี่ยเป็นสายที่เน้นโจมตีซะมากกว่า buff นะครับ และแล้วก็ถึงอันดับหนึ่งที่ครองใจผมมาตลอดทั้งปีเลยนะ เรียกว่าตลอดทั้งทุกคอนเทนต์ก็ว่าได้ แต่ว่าใบนี้เนี่ยมันได้ทั้ง ดีใจแล้วก็เสียใจในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งใบนั้นก็คือ จีเซลขี้สาวนั่นเองนะ ซึ่งเป็นใบที่ผมใช้บ่อยที่สุดใน arena กับศึกกลุ่มอัศวินนะครับ แล้วก็บอสบางตัวด้วย ซึ่งใบนี้จะได้จาก การแลกในศึกกลุ่มอัศวินเท่านั้น ก็คือแข่งศึกกลุ่มอัศวินมาได้เหรียญกิลก็เอาไปแลกนะครับ โดยใบนี้เนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะทุกคน โดยใบนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม buff เสริมให้ผู้สวมใส่ที่ว่าเริ่ม turn มา ผู้สวมใส่เนี่ยจะได้รับ buff เสริมที่สามารถล้าง buff เสริมของอีกฝ่ายได้ โดยการโจมตีธรรมดา skill หรือถ้าไม่ตาย สรุปคือการโจมตีทุกอย่างเนี่ยคือล้าง buff ของอีกฝ่ายได้หมด และยิ่งถ้าโจมตีได้ทุกตัวนะ มันก็คือล้าง buff เสริมของอีกฝ่ายได้ด้วย ก็คือล้าง buff เสริมของอีกฝ่ายทุกตัวเลย แล้วยิ่งในปัจจุบันเนี่ย ในปัจจุบันของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย มันมีตัวมะเร็งหนึ่งตัวที่ทำให้จีเซลขี้เซาเนี่ย น่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือ โปโปน่าครบรอบครับ ใช่โปโปน่าที่มาในครบรอบเกม 2 ปีเนี่ยแหละ โปโปน่าเนี่ยมันมี skill ที่โกงมากๆ นั่นก็คือ skill ที่ 1 skill buff เสริมของมันก็คือ เมื่อกดใช้ไปแล้วเนี่ยจะทำให้ symbol กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ต่อให้ symbol นั้น จะใช้งานครบไปแล้วก็ตามนะครับ แล้วลองนึกสภาพว่าตอนลงแข่ง arena ต้องโดนล้าง buff ไปประมาณ 4-5 turn โดยต่อสู้เขาไม่ได้เลยนะครับ เพราะการแข่ง arena เนี่ย การมี buff เสริมเนี่ยมันจะทำให้ลงแข่งได้ง่ายขึ้น แล้วก็ชนะอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้น พอไม่มี buff เสริมก็มีแค่ damage pure ๆ มันก็เบาเบาหวิวเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่ดีใจและเสียใจในเวลาเดียวกันนะครับ มันเป็นประสบการณ์ที่ผมไปเจอมานะ ก็คือทีมโปโปน่าครบรอบเนี่ย มันจะมี G Cell 4ใบเลย แล้วพอผมคิดว่าเอ้ย2 turn ก็คงจบแล้วล่ะ พอสักพัก กดใช้ skill 1เพิ่มการใช้งานอีกได้อีกครั้งหนึ่ง ก็วนไปอีก2 turn เป็น4 turn แล้วก็แพ้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรรีบหาสองตัวนี้เลยนะ ก็คือ G Cell ขี้เซาแล้วก็โปโปน่าครบรอบนะ นี่ถือว่าบอกแล้วนะ แล้วก็เป็นไงกันบ้างครับ กับคลิปแนะนำ symbol ที่จำเป็นต้องมีนะครับ นี่ผมก็คัดเท่าที่ผมหามาได้แล้วนะ เพราะว่าบางใบเนี่ยผมก็ไม่มีนะ แต่ว่าผมก็ไปหาข้อมูลมาจากในกลุ่มเอานะ ซึ่งมีคนแนะนำมาก็เยอะใช้ได้อยู่ แต่ผมก็คัดที่ใบที่จำเป็นแล้วก็จำเป็นต่อทุกคอนเทนต์นะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้ที่เอาไปใช้ในเกมนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ